ค่ะขออนุญาตถามถึงเรื่องคลิปที่มี
ค่ะ
organize ติดต่องานเรามา ถ้าไม่ถึงหนึ่งล้านคือล้านอ่าอ่าห้าแสน
ห้าแสน
ห้าแสน follower
อยากให้เล่าหน่อยมันเป็นอะไรยังไง
ก็แหม่ตามคลิปเลยนะคะสนุกสนานเลย
อา
เดี๋ยวนี้ก็คลิปอะไรนิดหน่อยก็สามารถเป็นข่าวได้
อา
สนุกดี กติกาใหม่ของโลกใหม่ในยุค disruption นะคะ คือในยุคที่โซเชียลต้องใช้คำว่าครองเมืองอะค่ะ มันก็จะมีกติกาใหม่ขึ้นมาว่า เวลาเขาจะว่าจ้างพิธีกรนะคะ พิธีกรจะต้องมีผู้ติดตาม ห้าแสนหรือมากกว่านั้นเท่านั้น
ค่ะ
ใช่
อันนี้ของทุกเจ้าหรือว่า
อันนี้เอา นี่เขาต้องการ engagement ขนาดนั้นเลย
ค่ะเพราะมันเป็นกติกาใหม่อะค่ะต้องลองไปคุยมันมีหลากหลายหน่วยงานที่เขาจะต้องอิงตามกติกานี้อะค่ะ
อา
ซึ่งก็ organizer ก็น่ารักเขาก็โทรมาถามว่า พี่ไดหนูหนูดูแล้วอะว่าหนูดู ไอ จี หนูดู Facebook อะมันประมาณ สามสี่ แสนเองอะมีแพลตฟอร์มไหนที่มันเกินนั้นไหม เราก็เลยบอกว่า เออไม่มีเลยอะ เออต้องขอโทษด้วยพี่ไดพอดีว่าลูกค้าเขาจะเอาเฉพาะห้าแสนหรือมากกว่าเท่านั้นบอกว่าอ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
จริงๆได้ยินครั้งแรกเราตกใจไหมครับว่ามันมี
เออมันมีเรื่อง
ตกใจ
กฎใหม่อ่ะ
แบบนี้ด้วย
ตกใจ
เออ
ซึ่งเผอิญว่าน้อง organizer ที่โทรมาเนี่ยไม่ใช่คนแรก
อา
เขาเป็นคนที่สาม
อืม
สองคนแรกที่โทรมาค่ะ คนหนึงเป็นคนฮ่องกง อีกคนนึงเป็นคนสิงคโปร์เขาก็ใช้กติกานี้เหมือนกัน
อา
เป็นกติกาสากลเลยว่า เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรคะอินฟลูเอนเซอร์เขาเขาเรียกว่าเป็นเวลาเป็นพิธีกรบนเวทีเขาใช้คำว่า presenter
อา
presenter influencer จะต้องมี follower มากกว่า ห้าแสนเท่านั้น
เขาไม่ดูโพรไฟล์อย่างอื่นเลยเหรอ
ไม่ดู
อ้าวจริงเหรอ
อ้าวแสดงว่าความสามารถคือเป็นพิธีกรอย่างเดียวไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
ไม่ต้องมีแล้วค่ะความสามารถ
เอา
ไม่โปรไฟล์โปรไฟล์ต่างๆที่
เอาแค่เอาเอาเอาแค่คนเอาแค่คนติดคนติดตามเยอะก็ใช้ได้แล้วเหรออย่างงั้นเหรอ
ที่เราสะสมมา
คือ มันมองได้สองแบบนะจะมองแบบนี้ก็ได้ว่า
อา
เฮ้ย อะไรไม่สนใจแล้วหรอว่าว่าเรามีประสบการณ์การทำงานหรือไม่ คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าในยุคใหม่โลกใหม่เนี่ยการซื้อสื่ออะค่ะ
อา
มันเป็นแพ็กเกจรวมกัน
ค่ะ
เหมือนเวลาเราเชิญแขกมางานนะคะ มันก็จะเป็นแขกร่วมงานเซเลบบวกอินฟลูเอนเซอร์ในโซเชียลมีเดีย เพราะฉะนั้นอะแพ็กเกจปัจจุบันนี้มันจะไม่เหมือนสมัยก่อน อันนี้เหมือนเป็นแบบ การศึกษาโลกใหม่ของวงการบันเทิงเลยนะคะ ก็คือว่าเราต้องเข้าใจก่อนว่าเราอะในงานวันนั้นน่ะเราเป็นฟังก์ชันอะไร เราเป็นฟังก์ชันพิธีกรอย่างเดียวไหม หรือเราเป็นพิธีกร บวก โซเชียลมีเดียให้กับลูกค้า เพราะฉะนั้นนะคะ แน่นอนว่าถ้ามันเป็นแพ็กเกจแบบนั้นนะราคามันก็จะเพิ่มขึ้นด้วย
จริงๆพอเราได้โจทย์มางี้เรามาถามตัวเองยังไงบ้างกับอาชีพพิธีกรของเรา
ไม่เคยมีคำถามเกี่ยวกับอาชีพพิธีกรค่ะ เพราะรู้สึกว่าการที่เราเรียกตัวเองว่าอาชีพพิธีกรได้อะมันก็ต้องมีเครื่องหมายการันตีประมาณหนึ่งว่าก็อยู่มาสักพักหนึ่งแล้วก็เรียนรู้การทำงานมา หลายยุคหลายสมัย ก็ต้องปรับตัวมาตลอดเวลา คำถามเกี่ยวกับอาชีพของเราไม่มี แต่คำถามเกี่ยวกับวิธีการประกอบอาชีพของเราอะเริ่มมี เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเวลาทำงาน มันเป็นเรื่องที่เราต้องซีเรียสมากก่อนขึ้นเวทีว่าเราจะต้องเตรียมงานกับลูกค้า เราต้อง brief งาน แล้วมันก็จะมีเรื่องของการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเยอะแยะมากมายอะค่ะ ซึ่งโดยปกติแล้วอะจะไม่ไลฟ์
อืม
จะไม่ทำคอนเทนต์
อืม
แต่ยุคนี้สมัยนี้มันต้องทำ มันต้องลงสื่อ เพราะถ้าไม่ถ่ายรูปลงสื่อ แปลว่าไม่มีงาน ทั้งๆที่บางทีเราอาจจะทำงานอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เราต้องปรับวิถีตัวเองใหม่
อา
เพื่อให้เข้ากับยุคสมัย
เมื่อกี้อย่าบอกว่าถ้าเราไม่ถ่ายรูปลงสื่อมันไม่มีงานเรา มันเกิดการพิสูจน์ขึ้นมาอย่างพี่ได
ว่ามันต้องเป็นจริง
ว่ามันเป็นตามที่เรา
คือไว้เมาส์เมาส์เบาๆนะ อย่า
ว่า
อ่า
อย่าไป และรู้แล้วเหยียบกันไว้ตรงนี้เลยนะคะ ก็คือว่าบางทีไปงานอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็จะไปเจอกับคนในวงการที่เขาอาจจะไม่ได้ไม่ได้ติดตามสักเท่าไหร่นักแล้วก็ไม่ค่อยได้ออกงานเขาก็จะเรียกเราไปคุยข้างๆเวทีว่า เฮ้ยช่วงนี้ทำงานอะไรอ่ะ มีเงินใช้หรือเปล่า
อืม
เพราะไม่ค่อยเห็นออกสื่อเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ มีเรามีงานนะ แต่ว่า เราไม่รู้จะบอกยังไงว่าเรามีงานเพียงแต่งานเราไม่ใช่งานที่
เราต้อง
อยู่ใน
ในสื่อ
สื่อเท่านั้นเองอะค่ะ คือเราเป็นเราเป็นอาชีพพิธีกรนะคะไม่ได้เป็นดารา ก็เลยอาจจะไม่ได้อยู่ในสื่อเยอะแยะ
ไม่ต้องไม่เราก็คิดว่าไม่จำเป็นต้อง present ขนาดนั้น
ก็ไม่อยากจะใช้คำว่าไม่ดังแต่ตังเข้าทุกวัน
อ๋อแต่แต่แต่นับจากนี้มันมันความคิดต้องเปลี่ยนไหมอาจจะต้องมีการถ่ายรูปบ้างอะไรบ้างลง
เออ
social ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
โหทุกวันนี้ลงทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ
ก็คืออัปเดตทุกวัน
แทบจะทุกวัน
เออ
ก็คือจะต้องแบบสมองก็คือสคริปต์ก็ต้องทำแปลสคริปต์ต้องแปลเสื้อผ้าก็ต้องหาโซเชียลก็ต้องทำ ด้วย
content create ก็ต้องทำ
ต้อง create ค่ะ วันนี้ขอบคุณพื้นที่สื่อทุกคนมากเลยนะคะ ก็จะได้แบบเหมือนดังอย่างเงี้ยค่ะ
คุณใหญ่คุณใหญ่ตกใจไหมว่าที่เขาถามว่าเรา
คนคนยกให้
ตอนแรก
ไม่มีตังค์ใช้อ่ะ
เออ
มันต้องสะดุ้งกันทุกคนว่าถ้ามองในมุมที่ดาราที่ไม่มีงานเลยคนจะมองว่า ตก
ตกใจไหมไม่ ไม่ได้ตกใจ เพราะว่า เราคิดว่าเขาเป็นห่วง
เออ
เออ ใช่
ไม่ได้ไม่ได้ห่วงว่าภาพเขาเขาจะมองเราว่าเฮ้ยเราตอนช่วงนี้เป็นช่วงขาลงของเราหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
หนูไม่มีขาลงขาขึ้น หนูมีแต่ขาใหญ่กับขาเล็ก ใช่กินเยอะก็ขาใหญ่ กินน้อยก็ขาเล็กเท่านั้น
อะไร
เออ
เองเพราะว่างานงานอ่ะด้วยความที่ว่าไม่ได้เป็นดาราค่ะ
เออ
ไม่ได้เป็นนักแสดงเราก็ไม่เคยดังอ่ะ
เออ
เราเป็นคนที่ไม่ได้ดังแต่ว่าไปไหนแล้วมันเหมือนแบบเออเจอกันมานานนะคะเป็น feel แบบ
เออ
feel เพื่อน feel มุน feel แบบม่วนจอยไม่ได้เป็นแบบเฮ้ยไดไดอาน่าแต่จะเป็นแบบอ้าวได
ได้อะ
ค่ะเป็น feel อย่างนี้มากกว่า
ก็คือไม่ดังแต่มีตังค์ใช้ตลอด
แบบเออตังเข้าตลอดเขาบอกมาแล้วเมื่อกี้
เออ
หรือหรือไม่ดังแต่ไม่เคยว่างเราชอบคำไหน
ไม่ ไม่ดังแต่คิวไม่ว่าง
<laughs> อ
เออ
โทษที
า
เออ
follow ไม่เยอะแต่คิวไม่ได้เลย
<laughs> แรงมาก
ตายแล้วทำไมดูเป็นคนร้ายอ่ะ
แสดงว่ากฎกฎนี้ไม่มีผลต่อเราไหมครับผม คิดว่า ส่งผล
ไม่ได้ไม่ได้ส่งผลต่อการทำงานแต่อย่างที่บอกว่าส่งผลต่อวิถี แล้วก็ มันเหมือนกับว่าทุกครั้งเวลาเราคุยกับ ใช้คำว่าพี่ๆเพื่อนๆในวงการนะคะเราก็จะเริ่มคุยกันมากยิ่งขึ้นว่า เราสังเกตไหมว่าช่วงเนี้ยคนที่ไม่ปรับ เราก็จะตาย ภาษาอังกฤษคือ adapt or die
อ่า
ก็คือว่า ในยุคที่โซเชียลมีเดียมันคืออันดับหนึ่ง แล้วถ้าเรายังคิดว่าเราคือ
แน่เจ๋ง
เราคือตัวจริงเราคืออะไร number one เราคือ top three ก็คือเชิญไปอยู่ข้างหลังได้เลยค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพร้อมที่จะปรับตัวตลอดเวลาแล้วก็อย่าให้คอมเมนต์อะไรก็แล้วแต่มาทำให้เรามีความรู้สึกว่าขาขึ้นขาลงมีความรู้สึกว่าฉันอย่างงู้นฉันอย่างนี้มันต้องไม่มีอัตตาว่าเราอะไรยังไงมันคือทำงานรับตังค์กลับบ้านจบเพียงแต่ว่าอะไรที่สังคมมันเปลี่ยนไปแล้วเราก็ต้อง adapt ปรับตัวให้ได้
ซึ่งเราก็ยอมรับตรงนี้
ต้องพร้อมปรับค่ะ เพราะถ้าไม่ปรับก็อยู่บ้านไป ซึ่งจริงๆมันเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าพอเราเริ่มมาทำโซเชียลมีเดียมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เริ่มแบบมีอะไรที่มันสนุกมากขึ้น เช่นเมื่อวานนี้ไปเป็นพิธีกรใช่ไหมคะลงมาจากเวทีลูกค้าก็ถามว่าคุณไดเอ่อสามารถเป็นพิธีกรแล้วร้องเพลงด้วยได้ไหม
เอา
เราก็บอกว่า
option เพิ่ม option เพิ่ม
ได้ค่ะเงินมางานเดิน
เออ
เงินเกินงานเนี้ยบ
เออ
ล่าสุดก็ไปช่วยขายงานให้กับเชฟต่างๆในในเครือเฮลิโคเนียว่าแบบอยากได้เชฟคนนั้นไหมคนนี้ไหมเราก็บอกว่าเออพี่แต่ถ้าเกิดว่าพี่ใช้หนูอ่ะหนูสามารถลงได้หลากหลายช่องทางเลยนะสุดท้ายก็ไม่ได้
อ่า
confirm เชฟเป็น confirm ไดอาน่าแทน
อ่ะ แล้วตอนนี้เชฟดูอยู่คือยังไง
เชฟตอนนี้คือตีแล้วทุบ
ล้างหม้อรอแล้วก็คือเก็บมีด
ใช่เพราะฉะนั้นอ่ะตอนนี้เขาบอกว่าคนเราทำหนึ่งอาชีพจะไม่เพียงพอค่ะอย่างล่าสุดรอลูกค้า confirm อยู่ค่ะเดือนหน้านี้มีหนึ่งงานเป็นพิธีกรและแขกรับเชิญในคนเดียวกัน ตอนแรกเรางงมากคืออะไรก็ มันเป็นงานพิธีกรแล้วมันมีสัมมนาแล้วเขาก็รู้สึกว่าเราอ่ะสามารถสัมมนาได้ด้วยแล้วเขาถามว่าทำได้ไหมโหเศรษฐกิจแบบนี้ก็ต้องตอบว่าไม่ติดค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นพิธีกรอย่างเดียวไม่เพียงพอเราต้องทำหลายๆอาชีพแม้ว่าอาชีพนั้นจะเป็นในหนึ่งงานก็ตาม
อันนี้รับเงินกี่เด้งคะ
โอ้โหนี่
ก็เซ็นเซ็นสองช่องสองใบ
แล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้จะทำ catering ด้วยนะคะ เพราะว่าเราเห็นแล้วว่าเราอยู่บนเวทีเนี่ยมันจะมีการเสิร์ฟอาหารในใจเราก็คิดอาหารที่เราทำอยู่มันก็ดีเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยพิธีกรได้ร้องเพลงเดี๋ยวไปเรียนเพิ่มทำอาหารก็ทำได้เพราะเป็น cooking show catering เราก็รับรับหมดได้หมดถ้าจ่ายสด
เลิศ
เพราะว่าร้อนที่ไม่ใช่อากาศ
โอเคครับ
โอเคครับครับขอบคุณครับพี่บอยขอบคุณขอบคุณครับ
โอเคนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
พูดจอย